สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ทางช่อง YouTube สิทธิพงษ์ ศรีวงศ์ษานะครับ วันนี้ก็ผมจะพาเพื่อน FC นะครับมาเบิ่งการเพาะเห็ดฟางนะครับ ซึ่งเป็น EP 2นะครับ หลังจากที่เฮาขุดแปลงเตรียมแปลงแล้วก็มาเบิ่งการปูนะครับ ผ้าพลาสติกนะครับ การปูก็อย่างที่ได้แนะนำไปก็คือเฮาสามารถที่จะ เพาะในที่เก่าได้นะครับ ถ้าเพื่อน FC มีพื้นที่บ่หลายนะครับก็สามารถที่จะ เพาะ ในพื้นที่บริเวณเก่าได้นะครับอย่างบ้านพื้นที่บ้านเฮาบ่เยอะจังซี่นะครับ เหมาะสำหรับกับพื้นที่ ที่ต้องการเพาะซ้ำนะครับ อย่างที่ได้แนะนำไปนะครับ เป็นการปูผ้ายางนะครับ เพื่อรอง พื้นดินนะครับ หลังจากเราปูผ้ายางนะครับก็ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือ การ ใส่ปูนขาวนะครับ โรยนะครับเพื่อป้องกันนะครับ พวกเชื้อโรคนะครับปรับสภาพนะครับของกากมันและก็ดินนะครับโรยบางๆนะครับโรยบางๆโรยบางๆนะครับ ให้ทั่วนะครับ ทั่วพลาสติกนะครับ ทั่วพลาสติกเพื่อจะเป็นที่รองนะครับของกากมันนะครับ แล้วก็รอบๆข้างนะครับแล้วรอบๆข้างแปลงนะครับ รอบๆข้างแปลงนี่เราก็ต้องโรยเพราะว่า จะ ป้องกันพวกมดนะครับ เชื้อรา หรือว่าเชื้อโรคต่างๆนะครับที่จะ มาเฮ็ดให้เชื้อเห็ดฟางเฮานะครับ เห็ดฟางเฮานี่ อ่อนแอนะครับ ก็เป็นการ เตรียมแปลงนะครับขั้นตอนที่2นะครับ ปูผ้าแล้วก็โรยนะครับ พอโรยให้เรียบร้อยนะครับก็ต่อไปนะครับก็คือ นะครับ พาเพื่อน FC มา เบิ่งเลยครับนี่ก็ ใส่นะครับใส่ กากมันนะครับ กากดินนะครับ ขุดนะครับแล้วก็มาเทนะครับมาเทแปลงหนึ่งนี่ผมจะใส่อยู่12ถัง ซึ่งเป็น ถังตักน้ำเฮานี่แหละครับ12ถังเอามากองไว้ครับกองไว้ ครับผมกองไว้จังเกียนะครับ เดี๋ยวจะได้แนะนำเพื่อน FC แบบละเอียดนะครับ เรียนรู้ไปนำกันเบิ่งนำกันนะครับนี่ครับกอง ตรงกลางนะครับหลังจากโรยปูนขาว หลังจากปูผ่าโรยปูนขาวนะครับ มากองนะครับ ถังขนาดนี้นะครับเป็นถังตักน้ำเฮานี่ครับ ถ้าเป็นถังสี10ถังก็พอครับตัวนี้เป็นถังบ่ใหญ่ครับ ถังตักน้ำเฮาขนาด10ลิตรแล้วจังเกียร์นะครับเดี๋ยวใส่ มือเฮาเกียร์ก็ได้ครับ เกียร์ มันสม ผมหรือจะมีขาดก็ได้ครับง่ายๆครับ เกียร์ เห็ดเป็นเทไว้ตรงกลางแล้วก็เกียร์นะครับ ใส่มือเกียร์ก็ได้ครับหรือจะมีขาดเกียร์ ให้ความหนาอยู่ประมาณ 4-5 นิ้วครับ หรือประมาณ10 เซนครับประมาณ เพราะว่าความร้อนนะครับความร้อนของกากมันนะครับ จะเฮ็ดให้ อุณหภูมินะครับที่เฮา หลังจากที่เฮาโรยเชื้อโรย สารอาหารต่างๆแล้วนะครับความร้อนเขาจะทั่วถึงพอดีครับถ้าบางกว่านี้ความร้อนจะบ่ ถึงนะครับ ถ้าตรงไหนบางเราก็จังเติมนะครับ เติมกากมันลงไปนะครับ เกลี่ยให้เสมอครับ ผม ง่ายๆครับ ผมใส่ มือนี่แหละครับ เพื่อน FC ก็ใส่ขาดนะครับขาดเกลี่ย ให้ความหนาอยู่ที่ 4-5 นิ้ว คือประมาณ10 เซน10ก็ดูจากสายตาแล้วก็กะประมาณเอาก็ได้ ครับผม นะครับ หัดเกียร์ให้หนาความหนาอยู่ประมาณ 4-5 เซน นี่เป็นขั้นตอนที่2นะครับคือเอากากมันมากองนะครับ ผมมากอง แบบนี้นะครับแล้วก็เกียร์ให้เสมอนะครับ ตรงไหนบางนะครับก็ เกียร์เพิ่มเติมนะครับเกียร์เพิ่มเติม เบิ่งนำกันทีละขั้นตอนเข้าใจง่ายๆนะครับ พอดีผมจะ เฮ็ดคลิปต่อเนื่องครับเพราะว่า ถ้ายาวหลายนะครับก็เวลาช่วงตัดต่อแล้วก็อัปโหลดนะครับก็จะมีปัญหาอย่างอยู่ครับ ก็อยากให้เพื่อน FC นะครับ ได้เบิ่งแล้วก็เข้าใจนะครับเข้าใจ ถ้า สงสัยนะครับสงสัย ขั้นตอนใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปมานะครับแล้วก็สอบถามได้ ครับผม จนถึงเก็บดอกครับ10 มื้อครับ เดี๋ยวเบิ่งนำกันครับ วัสดุเพาะนี่ครับอย่างที่ได้กล่าวไปนะครับถ้าเฮามีฟาง ก็ใส่ฟางได้ครับ แต่ว่าเราก็ต้องหมักประมาณคืนหนึ่งนะครับ เพราะว่าการเพาะเห็ดนะครับ อยู่ที่ วัสดุเพาะแต่ละแหล่งบ่คือกันนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญก็คือเน้น ประหยัดนะครับต้นทุนเฮาน้อยที่เท่าใดนะครับเฮาก็สามารถที่จะ มีกำไรนะครับในการเพาะเห็ดนะครับ ถ้าไปเฮ็ดโรงเรือนนะครับผลผลิตค่อนข้างจะได้ดีนะครับแต่ก็ ลงทุนสูงนะครับ เพื่อน FC ก็ลองปรับเบิ่งนะครับ ให้เสมอนะครับเกลี่ยเสมอครับเนี่ย ครับให้ได้4 ถึง 5 นิ้ว ประมาณ 10 เซนนะครับ กะเอาครับให้หนาใกล้เคียงกันเพราะว่า มันจะมีผลในการ ให้ความร้อนแล้วก็เฮ็ดให้เห็ดเกิดดอกนะครับ เป็นขั้นตอนนะครับที่2ในการเตรียมนะครับ หลังจากนั้นเราก็เดี๋ยวไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปนะครับ เป็น FC เบิ่งทีละ ขั้นตอนนะครับจะได้เข้าใจนะครับ สามารถนำไป เฮ็ดได้เลยครับจนถึงการออกดอกเพราะว่าเห็ดฟางมันระยะสั้นนะครับเห็ดฟางระยะสั้น ผักบุ้งยัง ใช้เวลาเกือบ20 กว่ามื้อนะครับ แต่นี่เห็ดฟางนี่10 มื้อครับ10 มื้อเก็บผลผลิตนะครับนี่ก็เป็นข้อดี ฝากติดตามนะครับทางช่อง YouTube สิทธิพงษ์ ศรีวงศ์ษานะครับ จะเฮ็ด เป็น EP ที่3นะครับ ให้เข้าใจนะครับตัดต่อไปเรื่อยๆนะครับเพื่อ เพื่อน FC นะครับจะได้ เข้าใจอย่างละเอียดนะครับตามขั้นตอน นี่ก็ฝากไปด้วยครับสวัสดีครับ